บอร์ดมอนิเตอร์ ระบบ Solar Energy นะครับ ตัวบอร์ดการต่อใช้งานก็ ง่ายนิดเดียวนะฮะ ก็ ต่อไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่หรือ power supply ก็ได้ นะครับ <coughs> ตรงนี้ต่อ input solar cell นะครับ จาก solar cell แล้วก็สายนี้ ต่อไปที่ตัว solar charger ในที่นี้ใช้โมดูล step down แทน นะครับ <coughs> หลอด แอล อี ดี ตัวนี้แสดงการต่อ อตัวแผงโซล่านะครับ ส่วนหลอด แอล อี ดี ตัวนี้แสดงการเชื่อมต่อ Wi-Fi มาดูที่ตัวแอปนะ ตัวแอปก็จะแบ่งเป็นตัว voltage จากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็กระแส กระแสที่โซลาร์ตอนนี้ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ <coughs> แล้วก็ตัว power วัตต์ แล้วก็ตัว วัตต์เอานะครับ คือหรือจำนวนหน่วย พลังงานที่ผลิตได้ ซึ่งมีปุ่มตรงนี้ reset energy นะครับ ไว้สำหรับ reset ตัววัตต์ได้ ตัววัตต์เอาได้นะ แผงโซล่าที่ต่อตอนนี้เป็นแผง แปดสิบ วัตต์นะครับ แผงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แรงดัน Vmax ก็จะประมาณ ยี่สิบ โวลต์